สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ลำเพลิน Official นะครับ พี่น้องใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้จะถึงแล้วนะครับ
นี่วัดทัมมิ่ง
วัดโพนงามนะครับ วัดโพนงาม วัดโพนงามบ้านติดต่อ พี่นี่ไม่เทียหรือสองเทีย นี่ดูกันเนี่ย สองเทียนี่ปะ
นี่งานโรงเรียนก่อนเลย
พวงเล่าก็เท่อะพวงเล่านะ
ต้องไปถามราคาเสื้อรถแล้ว
ว่าพวงเล่ามันก็เท่ หล่อมันก็ไม่ยวงกลางมันก็ เห็นปะ เห็นหล่อปะหล่อแล้วก็ ฮะ
เป็นมอไซค์
ขายตะไบ ส่ง
สนามบินเมืองเลย เรามาถูกทางหรือเปล่า
สิ วัดต้นน้ำ
อ๋อวัดอยู่ข้างหน้าแล้วเรามาถูกทางนะครับ พี่น้อง
เส้นนี้ออกก็ออกว่าออกนี่ ทางหน้า
เขาเราพัด
ต่อนะครับ ถึงแล้วนะครับถึงแล้ว
เรือโบยาน เอามันก็พวกเขาไล่นี่เกี่ยง
เดี๋ยวสิเขาให้อะไรแล้ว
มีไง ยืนอันอย่าง
ไม่ยืนปื้มอย่าง
เดี๋ยวจะแล้ว ตกใจบิดตู้เลย หยุดรอปู้นี่
เจ้าแข่งขันกันอยู่
มันมี ลงจอเรียบร้อยแล้ว
กำลังมวนครับพี่น้องลงกับสร้างเขาแล้ว
จะเป็นฟาวครับ
เปล่าก็เห็นกันตัว
โอ้โหลงพอมีอะไรกินเนาะ
กี่บาทละซุมนี่คือเหรียญแซงมาไปทางไหนเนาะกี่บาทละ
อ๋อ
เอาไปเติมน้ำมัน
เอามาทำกับบ้าน ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้เราถึงเรียบร้อยแล้ว ครับพี่น้อง โอ้ไม่มีหมวกจอดเลยครับ โอ้ พักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับโอ้เอามาเอาวะ เอาว่ามา
บ่ใหญ่แล้วหรือบ่เนี่ย
ไว้มันทับตัวน้อยแล้ว วันไหนไง ซุมิน่ากับมีซุมิน่ากับข้านเลี้ยงแล้ว
ไม่เอาจังใดหลาย
โอ้ซุมิน่านี่หูฮัก
บ่ได้เข้าไปรวมไม่ได้เอาจังใด
เอามือปิดวงเลยบ่เขาอีวะ
เออเอา
เออ
ครับเอา
นี่ครับพี่น้องพักผ่อนมาใช้อาศัยครับ ขี้มุกเกือด นี่ครับพี่น้องโอ้บรรยากาศครับเจ้าน้อยมีขบวนรถแห่นะครับ มีขบวนแห่มี บ้านที่ต่อครับมันเฮ็ดยิ่งใหญ่เลยครับ ผาแดงนั่งไงขบวนแห่ยังมาเริ่มนะครับ ยังไม่เริ่มนะครับขบวนแห่ โอ้ย FC มาปูสาดแล้วครับพี่น้อง FC มาปูเสื่อปีศาจไว้ตะเวนนะครับ อ้าวมาถึงกี่โมงกิติชัย มาถึงกี่โมง
11 โมงพอดี
ฮะ
11 โมง
เออ11 โมงผมมาถึงแล้วผมเลยไปเติมน้ำมัน <laughs> ฮะ ไปแต่ที่วังกระพุ่งมาเดี๋ยวไปนี่มาลืมคือฟอร์มมันมีมันฝุ่นแล่นเลยไป7-8 กิโลฝุ่นโอ้ตาย พี่น้อง โอ้ โอ้ครับแซ่บๆครับ อย่ากินกลับด้วยกินแต่เขานะ
เขาเอิ้นเจ้าน่ะกินข้าวมื้อนี้กินกับ
โอ้เฮ็ดปอบ่เฮ้ยนั่น โอ้ขอเบรกว่าท่านแม่เล่นตัวนึงไหม อยู่กลางทางเลยผมอีมึงมา คันจอดกระสิบพูดแล้วเล่นตัวนึงเขาเหยียบไว้อยู่กลางทางไม่เลย เนอะเสียบพี่น้อง เห็นอยู่รถตู้เห็นอยู่ไฟแดงมาอย่าออกมาเลยมาตีมาไปได้ไฟแดงเหี้ย อย่าออกมาเลยนะรถข่อยลอยมากนะแม่ โอ้ยจะดึงออกมาเลย ข่อยไปเติมน้ำมัน ไปหาปั๊มมาหัว
เติมออกจากอันบางแต่พุ่งมานั่นบ่หัวมือน่ะ
บ่มี เออมีเออมีแต่อยู่ขวามือละบัดนี้ก็ว่าเฮ้ยมาเติมพี่เอาไปว่าบ่มีเดี๋ยวพูด
บ่มีเหรออยู่นี่บ่มีหน่อยเบิ่งแล้วไหม
บ่มีหรอกเลยเลียดเอา
ย้อนไปเติมจ้ะ
เอ้ยยอดอะไรมอดพี่แล้วพี่น้องโอ้ยเสียบๆครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมชมแล้วก็ไลค์ก็แชร์ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า